เบื่อกันบ้างไหมคะ ถ่ายรูปตัวเองทีไรก็มีบางมุมที่ไม่ชอบ หน้าย้วยบ้าง หน้าไม่กระชับบ้าง แต่งหน้าไม่พอยังต้องมานั่งแต่งรูปอีก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้ำอยากมาแชร์เซรั่มตัวหนึ่งให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ ก็คือนี่เลย Nu Skin ageLOC Tru Face Essence Ultra ค่ะ ได้รู้จักมาเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็ได้ลองใช้แล้วก็เห็นผลลัพธ์ดีจริง ๆนะคะ คือเซรั่ม Nu Skin ตัวนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อที่จะยกกระชับผิวหน้า ลดเลือนริ้วรอย ลดอายุผิวค่ะ และอีกหนึ่งข้อดีเนี่ยที่น้ำเล็งเห็นเลย คือเขาเนี่ยพกพาสะดวกพกพาง่าย เพราะว่ามาในรูปแบบของแคปซูลแบบนี้เลยค่ะ และในหนึ่งบรรจุภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเขามีถึง 60 แคปซูลค่ะทุกคน วิธีใช้ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ แค่บิดที่หัวแคปซูล บีบลงฝ่ามือ warm ที่มือเล็กน้อยนะคะ แล้วทาที่ใบหน้าได้เลย ทาเป็นลูกศรย้อนขึ้นนะคะ เพื่อที่ผิวที่หย่อนคล้อยเนี่ยจะได้กระชับกว่าที่เคย แล้วก็ทาที่หน้าผากด้วยค่ะ จากที่แต่งหน้าทุกวันลบหน้าก็ไม่รู้เลยว่าทำให้ผิวหน้าเนี่ยเกิดริ้วรอยและหย่อนคล้อยได้ง่าย พอมาสังเกตตัวเองอีกที หน้าก็คือไม่ไหวแล้วค่ะ แต่พอน้ำได้มาใช้ Nu Skin ageLOC Tru Face Essence Ultra ตัวนี้แล้วเนี่ย คือครั้งแรกที่ใช้รู้สึกว่าว้าวมากๆ ก็ใช้มาต่อเนื่องทุกวันทุกวันค่ะ เวลาหลับแล้วตื่นมาเนี่ยผิวหน้าจะแน่นแต่งหน้าได้ง่ายสุขภาพดีมากๆเลยค่ะ ที่บอกไปว่าผิวหน้าเราเนี่ยหย่อนคล้อยจากการแต่งหน้า ใช้มาเรื่อยๆ คือกรอบหน้าชัดริ้วรอยเนี่ยหายไปเลย ความกระจ่างใสเต่งตึงก็คือกลับมาดีขึ้นมากๆค่ะ ใครที่กลัวนะคะว่าจะแพ้ไหม ตัวนี้วิจัยมาแล้วค่ะ ว่าเป็นสารที่ไม่ก่อให้เกิดการแพ้อย่างแน่นอนค่ะ หายห่วงได้เลย ด้วยส่วนผสมจาก ageLOC Proprietary Blend วิตามินซี E Tru Face Firm Pack เทคโนโลยีกระชับผิวที่ผ่านการตรวจสอบแล้วว่า เป็นสารที่ช่วยเพิ่มองค์ประกอบหลักของผิวที่กระชับ และยังเป็นเซรั่มที่ช่วยเพิ่มอิลาสตินให้กับผิวให้ผิวหน้าเนี่ยกระชับเต่งตึงอีกด้วยนะคะ อายุจะเพิ่มขึ้นแค่ไหนก็ไม่กลัว ลดอายุผิวด้วย Nu Skin ageLOC Tru Face Essence Ultra สวยทั้งในรูปและตัวจริง สวยตรงปก ดีขนาดนี้จะไม่รักได้ยังไงล่ะคะ